เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
เมื่อวานนี้ก็มีการถกเถียงกันเยอะมากๆ หลายๆคนเนี่ยนะก็มีการโพสต์ข้อความข้อความหนึ่งเกี่ยวกับธนาคารธนาคารหนึ่งเขาบอกว่าแอปพลิเคชันธนาคารล่มมาแล้ว
ครับ
สามถึงสี่ วันมันเกิดอะไรขึ้นเขากู้เงินหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินแล้วเนี่ยธนาคารไม่มีการตอบรับใดๆทั้งสิ้นแอปพลิเคชันชื่อภาษาอังกฤษ MyMo เนี่ยมันล่มมันเกิดอะไรขึ้นหลายๆคนก็ถกเถียงแล้วก็ถามกันไปตอนนี้หลายๆคนก็ยังสงสัยคำตอบก็ยังไม่ได้มาในขณะที่คำตอบยังไม่ได้มาค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกแชร์ในสื่อโซเชียลเยอะมากๆเช่นกันสำหรับตัวเลขการขาดทุนสะสม หลายๆคนสงสัยว่าคืออะไรและทำไมตัวเลขมันเยอะขนาดนี้ล้านล้านบาทเลยนะคุณผู้ชมนั่นคือราชกิจจานุเบกษาค่ะเขามีการเผยแพร่ประกาศจากกระทรวงการคลังรายงานฐานะการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยทุนสำรองเงินตราและกิจการธนบัตร ขาดทุนสะสมหนึ่งล้านล้านบาทนะเป็นอย่างต่ำแล้วก็มีตัวเลขอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมขาตามที่เอกสารที่เราได้ขึ้นไว้เลยและต้องบอกแบบนี้หลายๆคนก็ตกใจอย่างมากว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมและข้อความเหล่านี้เนี่ยคือข้อความอย่างไรกันแน่เขาบอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ประกาศรายงานฐานะการเงินประจำสัปดาห์ของธนาคารแห่งประเทศไทยทุนสำรองเงินตราและกิจการธนบัตรรวมจำนวนสามสัปดาห์ได้แก่งวดประจำสัปดาห์สิ้นเดือนณวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเมื่อต้นปีงวดประจำสัปดาห์สิ้นสุดณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือหนึ่งสัปดาห์นะและงวดประจำสัปดาห์สิ้นสุดณวันพฤหัสที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนบท้ายประกาศนี้โดยพบว่าขาดทุนสะสม หนึ่ง ล้านล้านบาท ประกาศณวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือหลังจากที่มีการประกาศออกมาหรือว่าข้อความเหล่านี้ถูกแพร่สะพัดในสื่อโซเชียล หลายๆคนก็ถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเลขที่ประกาศว่าเป็นการขาดทุนสะสม ตัวเลขมันมหาศาลขนาดนี้และประชาชนจะทำอย่างไร เราจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป อันนี้ก็ต้องรอค่ะทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะออกมาชี้แจงกันอีกรอบหนึ่งอืม
อืมก็เป็นตัวเลขขาดทุนสะสมที่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าแล้วรัฐบาลเนี่ยจะมีวิธีการล้างขาดทุนตรงนี้ยังไงได้บ้างนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการกู้เพิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
กู้กู้เจ็ดแสนล้านที่จะเอามาเยียวยาใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือมันเป็นความจำเป็นไงว่าต้องต้องกู้เงินมาเนื่องจากว่ารัฐบาลอ่ะไม่กู้ก็ไม่ได้จะปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้มีคำสั่งให้
โอ้โห ค่ะ
นั่งรับประทานอาหารที่ร้านไม่ได้แต่ว่าก็จะไม่เยียวยาผู้ประกอบการมันก็ดูเหมือนใจร้ายเกินไปมัน่ก็จะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยออกมานะครับรวมไปถึงการช่วยเหลือประชาชนคนที่ถือบัตรสวัสดิการคนจน
อืม ใช
ช่วยในโครงการคนละครึ่ง
ค่ะ
ช่วยสำหรับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคืออันนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการขาดทุนของรัฐบาลนะครับเพราะว่ามันต้องไปดูกันว่าไอ้ตัวเลขขาดทุนเนี่ยมันมาจากอะไรเพียงแต่ว่ากำลังจะชี้ให้เห็นว่าเรื่องของการใช้เงินน่ะไม่ว่าคุณจะใช้เงินไปแล้วคุณขาดทุนหรือคุณจะใช้เงินแล้วก็จะหวังผลให้เกิดการกระจายของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลเองก็จะต้องคิดให้ดีและต้องช่วยให้ถูก
ค่ะ อืม
เนื่องจากถามว่าหนึ่งล้านล้านที่กู้กันไปแล้วแล้วก็จ่ายกันไปเกือบหมดแล้วเนี่ยมันเกิดผลทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันประคับประคองไปได้แค่ไหน
อืม
เงินหนึ่งล้านล้านมันเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปหรือเปล่า
อ่า
เออตอนนี้เงินหนึ่งล้านล้านไปอยู่ไหนแล้ว
ค่ะ
มันมันช่วยหมุนสองรอบสามรอบในระบบเศรษฐกิจจริงหรือไม่
อืม
ซึ่ง หลายคนก็ให้ความเห็นว่ามันยังชกแบบวืดอะชกลมยังไม่ตรงเป้าเออไม่ตรงเป้าเท่าที่ควรคือมันเป็นการ
อืม
หว่านกระจายได้กันไปหมดคนที่จำเป็นคนที่ไม่จำเป็นคนที่จนจริงคนที่จนไม่จริงคนที่จนมากจนน้อยหรือไม่จนเลยต่างคนต่างก็ได้รับไอ้หนึ่งล้านล้านกันไปแทบจะทั่วหน้ามาครั้งนี้เงินกู้เจ็ดแสนล้านที่จะเอามาช่วยรอบนี้เนี่ยนะครับก็มีคำแนะนำออกมาจากหลายฝ่ายว่ารัฐบาลควรจะต้องเลือกจริงๆนะครับว่าคุณจะช่วยกลุ่มไหนเลือกให้ถูกกลุ่มเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกู้มาอีกเจ็ดแสนล้านอีก
อืม
ห้าหมื่น ล้านหรืออีกหนึ่งล้านล้านได้แล้วเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันกำลังจะชนเพดานการก่อหนี้สาธารณะ
อืม
ช่วยรอบนี้ต้องช่วยให้ถูกและต้องเกาให้ถูกที่คันไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยการช่วยที่ผ่านมามันจะไม่เกิดประโยชน์เลยสำหรับรอบนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะการกู้เงินอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลกู้เงินแต่ว่าพอตัวเลขที่มันออกมามันคือหนี้ของประเทศที่ลูกหลานนี่แหละคนไทยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะต้องมามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบกับภาระหนี้ตรงนี้
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews